ที่จริงการเจริญสติปัฏฐานนะ มันจะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาอัตโนมัตินะ อย่างเรามีสติรู้ร่างกายหายใจออกก็รู้ร่างกายหายใจเข้าก็รู้ เนี่ยเรามีสติปัฏฐานอยู่จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูร่างกายที่กำลังหายใจอยู่ หายใจไปหายใจไปนะ สติมันก็จะเร็วขึ้น สมาเราลืมการหายใจปุ๊บ ลมหายใจเราเปลี่ยนจังหวะนี้เดี๋ยวสติเกิดเองเลยรู้ว่าหลงไปแล้ว เนี่ยมีสตินะฝึกไป หรือบางช่วงจิตมันเดินปัญญา เราทำ เจริญสติปัฏฐานนี่แหละ อย่างเราเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูร่างกายมันเดินใจเป็นคนดู บางครั้งจิตมันก็เกิดปัญญา มันเห็นว่าร่างกายที่เดินอยู่มันของถูกรู้ถูกดู จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรา เนี่ยมันเกิดปัญญา บางทีเราก็สนุกสนานเดินปัญญาไปเรื่อยนะเดินจงกรมไปหรือนั่งสมาธิไป แล้วก็ดูไอ้นี่ไม่ใช่เราไอ้นี่ไม่ใช่เรา พอจิตมันเหนื่อย พอจิตมันเหนื่อยนะจิตมันพลิกตัวเอง เข้าหาความสงบ เนี่ยเราไม่ได้เจตนาจะทำความสงบเลยนะ เราเจริญสติ รู้อารมณ์กรรมฐานรูปธรรมนามธรรมของเราไปเนี่ย ถึงจุดหนึ่งที่จิตมันเหนื่อยจิตมันต้องการพักมันพลิกตัวกลับเข้ามาทำสมถะเอง มันก็จะเห็นร่างกายเดินเห็นอยู่แค่นี้นะเห็นร่างกายเดินเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายนั่ง แต่มันจะไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เห็นว่าร่างกายที่เดินอยู่ไม่ใช่เราร่างกายที่นั่งอยู่ไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่เรา ตรงที่เห็นไตรลักษณ์นั้นมันเป็นปัญญา ไอ้ตรงที่มันเห็นร่างกายเฉยๆรู้ร่างกายไปอย่างเดียวนะจิตอยู่ในอารมณ์เดียว คือรู้ร่างกาย อันนี้เป็นสมถะ เมื่อเวลาที่เราทำสติปัฏฐานนะเวลาจิตมันเหนื่อยขึ้นมานะมันพลิกไปทำสมถะเอง อันนี้สำหรับคนทั่วๆไปนะสำหรับหลวงพ่อใช้ไม่ได้ กำลังสมาธิของหลวงพ่อมันเยอะนะกำลังสติมันเยอะ งั้นทั้งๆที่จิตมันเหนื่อยนะ มันก็ยังดูไม่เลิกนะ มันเดินปัญญาไม่ยอมหยุดนะ ทั้งๆที่จิตมันก็เหนื่อยแล้วนะ อย่างของพวกเราถ้าจิตมันเหนื่อยแล้วเราหลับไปเลยนะหมดแรงก็หนีหลับไปเลย ของหลวงพ่อไม่เป็นนะเพราะว่ากำลังของสมาธิมันเยอะ